กดปุ่มนี้มาปุ๊บ นี่เห็นไหมเอาข้าวขึ้นมากินเอาคอมมาวางทำงานได้เลยครับเวลาเก็บก็เก็บแค่นี้ครับเปิดนี่ขึ้นมา ไงยังไง ตรงนี้นะครับก็เป็นที่นั่งกินข้าวได้ทำการบ้านได้เห็นไหมครับมันจะมีรถสักกี่คันที่อเนกประสงค์ขนาดนี้ครับวันนี้ช.เอราวัณเอาอีกแล้วนะครับกับการนำรถแบรนด์ใหม่นะครับเข้ามาทำการตลาดนะครับในเครือของเรานะครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้ช.เอราวัณของเรานะครับมีรถหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มากนะครับที่จะเข้ามาทำการตลาดกับเรานะครับและวันนี้ก็คือนำแบรนด์น้องใหม่นะครับก็คือแบรนด์ Kia นั่นเองนะครับ Kia นี่ก็คือเป็นแบรนด์จากเกาหลีเลยนะครับและรถที่อยู่ข้างผมนี้ก็คือ Kia EV5 นะครับที่หลายคนนะครับให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับเปิดตัวในงาน Motor Expo ไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับและรอบนี้ครับมีตัวเป็นๆมาจัดให้ทุกคนได้ชมกันก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดครับผมจะพาทุกคนมานำเสนอนะครับของในรุ่นของ Kia รุ่นนี้นะครับว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างแล้วก็จะมาอธิบายในเรื่องของสเปครถนะครับแล้วก็มีรุ่นไหนให้ทุกคนได้ชื่นชมกันบ้างนะครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังทั้งหมดจบภายในคลิปเดียวเลยนะครับโอเคครับไปเริ่มกันเลยกับในเรื่องของสเปครถนะครับในส่วนของราคารุ่นนี้นะครับเขามีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,299,000 บาทนะครับเป็นรุ่น Light นะครับรุ่น Light นะครับจะเป็นรุ่นเริ่มต้นของเขาเลยนะครับระยะทางที่วิ่งได้จะอยู่ที่ประมาณ 490 กิโลต่อชาร์จนะครับมีรุ่น Light ราคา 1,299,000 บาทรุ่นถัดมาเป็นรุ่น Air นะครับรุ่น Air เนี่ยจะเพิ่มมาอีก 100,000 นะครับเป็นราคา 1,399,000 บาทรุ่น Earth Long Range นะครับจะราคา 1,599,000 บาทนะครับรวมไปจนถึงตัวท็อปเลยคือรุ่น Earth Exclusive นะครับ 1,799,000 บาทนะครับมีทั้งหมด 4 รุ่นให้ทุกคนได้ชมกันนะครับมิติตัวถังความยาวของรุ่นนี้ครับ 1,615 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความกว้าง 1,875 มิลลิเมตรและก็ความสูงอยู่ที่ 1,715 มิลลิเมตรรวมไปถึงความยาวและผ่านล้อของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับระยะต่ำสุดของ ground clearance นะครับจากพื้นไปจนถึงใต้ท้องรถนะครับรุ่นเล็กนะรุ่นเล็กก็คือตั้งแต่รุ่น Light รุ่น Air แล้วก็รุ่น Earth Long Range นะครับรุ่น Light รุ่น Air นะครับจะมีความสูงอยู่ที่ 166 ไปจนถึง 175 มิลลิเมตรนะครับส่วนรุ่น Long Range ไปจนถึงรุ่น Exclusive นะครับก็จะมีความสูงจากพื้นไปถึง ground clearance อยู่ที่ 166 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักตัวรถเริ่มที่ตัวแบตเล็กนะครับอยู่ที่ 1,870 กิโลกรัมแล้วก็ตัวท็อปเลยจะอยู่ที่ 2,130 กิโลกรัมนะครับก็คือมีน้ำหนักของแบตที่ก้อนใหญ่เพิ่มเข้ามาส่วนตัวรถนะครับขนาดเดียวกันหมดเลยนะครับไปในส่วนของสเปคนิดนึงครับไปเริ่มที่รุ่น Light กับรุ่น Air ก่อนครับรุ่น Light กับรุ่น Air ครับจะเป็นรุ่นที่สเปคเดียวกันนะครับแบตเตอรี่ตัวเดียวกันก็หน้าตาคล้ายกันต่างกันแค่เพียงออปชั่นนะครับชาร์จ 1 ครั้งจะสามารถวิ่งได้ถึง 490 กิโลเมตรนะครับต่อชาร์จเลยเป็นมาตรฐาน NEDC นะครับแรงม้าของเขาครับแรงม้าอยู่ที่ 217 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ขนาด 64.2 กิโลวัตต์อาวชาร์จ ADC ได้ 7 กิโลวัตต์แล้วก็ชาร์จ DC ได้ถึง 102 กิโลวัตต์อาวนั่นเองครับถ้าไปชาร์จ DC ก็คือชาร์จแรงมากครับชาร์จเต็มเร็วอัตราเร่ง0ถึง100 ของรุ่น Light แล้วก็รุ่น Air นะครับใช้เวลาประมาณ 8.5 วินาทีนะครับแล้วก็ความเร็วสูงสุด top speed เขาสามารถทำได้ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับผมสามารถชาร์จ DC ครับจาก 10% นะครับไปจนถึง 80% ได้เพียงระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่ 36 นาทีนั่นเองนะครับนี่คือรุ่นเริ่มต้นที่สามารถวิ่งได้สูงสุดถึง 490 กิโลเมตรนั่นเองครับผมมาชมสเปคของรุ่น Earth Long Range แล้วก็ Exclusive กันบ้างครับ0ถึง100 ได้ 6.1 วินาที top speed สูงสุด 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ระยะทางสูงสุดได้ที่ 620 กิโลเมตรต่อชาร์จ ใช้เวลาชาร์จนะครับ 10% ถึง 80% ที่ 38 นาทีเท่านั้นเองครับ เอาง่ายๆว่ากินกาแฟเข้าห้องน้ำจบครับได้มา 80% เลยนะ สเปคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นนะครับผมจะพาทุกคนไปชมในสิ่งที่มันน่าสนใจของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ความอเนกประสงค์นะครับ ภายนอกภายในความหรูหรา แล้วก็สิ่งที่จะมาตอบสนองกับคนที่ต้องการรถครอบครัว แล้วก็ที่เป็น SUV สักคันดีๆสักคันนะ เริ่มจากทางหน้าตาของรถเลยครับ มีความล้ำสมัยมากครับ เราจะเห็นหน้าตาแบบนี้ไม่ค่อยมากนะครับในรถ SUV ขนาดนี้นะ เป็น SUV ขนาดไซส์ใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะ segment ของเขามี segment ใกล้เคียงกันก็จะเป็นพวก S07 แล้วก็ CRV ประมาณนี้ครับ segment นั่นเลยเป็นรถยนต์ 5 ที่นั่งนะครับ แต่ถ้ามาคันนี้ก็จะได้เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับที่สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 620 กิโลเมตรต่อชาร์จนั่นเองครับ เอาง่ายๆว่าสเปคคือโหดจัดเลยนะครับ ไฟหน้าเขาจะเป็น 3 หลอดนี้นะครับ ไฟหน้าเป็น 3 หลอดนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟ daytime running นะครับ ไว้ส่องสว่างตอนกลางวันเปิดขึ้นมาเห็นเด่นชัดมาแต่ไกลแน่นอนนะครับ ตัวเซ็นเซอร์หน้ามีทั้งหมด 6 จุดนะครับ เอาง่ายๆว่ามีรถมาฝั่งไหนก็จะมีเสียงแจ้งเตือนเราตลอดเวลานะครับ ดีไซน์ด้านหน้า ผมมองเลยว่ามีความหรูและความล้ำไปในตัวนะครับ กระจังด้านหน้าครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดขอบด้วยสีดำเงา แล้วก็มีตกแต่งด้วยสีเทาแบบนี้นะครับ มองให้ถึงอะไรผมมองถึงความเป็นอนาคต ดูความล้ำแบบอนาคตมากๆนะครับ ขนาดล้อครับล้อยังดูสวยเลย ตัวล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยนะครับ ซึ่งเราจะเคยเห็นในส่วนของล้อหลาย ๆ รุ่นมันจะอาจจะเป็นพลาสติกนะครับเข้ามาครอบอีกทีหนึ่งนะครับถึงจะได้ลายแบบนี้ แต่เกียร์รุ่นนี้นะครับเขาออกแบบล้อมาแบบนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นเหล็กอัลลอยเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีพลาสติกมาครอบตรงนี้ไว้ให้นะครับ เพื่อให้มันตกแต่งดูสวยงาม เราจะได้ไม่เห็นรูน็อตเหมือนรถทั่วไปเนาะล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 19 นะครับ เอาง่ายว่ายางเป็นยาง 235/55 นะครับ R19 นั่นเอง ล้อนี่คือให้ขอบ 19 มาเลยครับ เต็มซุ้มล้อเลยนะครับ และที่สำคัญนะเก็บซุ้มล้อได้ดีมากครับ ตกแต่งด้วยคิ้วล้อแบบนี้นะครับ สีดำเงานะครับ ก็จะได้ความหรูหราเพิ่มขึ้นมา ถ้าดำด้านก็จะธรรมดาจนเกินไปใช่ไหมครับโอเค มาในส่วนถัดมาครับ ด้านข้างมีกล้องรอบคันให้นะครับเขาใส่ใจรายละเอียดในการตกแต่งมากครับ จริงๆเขาจะทำตรงเนี้ยให้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะครับ แต่เขาทำมาอารมณ์เหมือนแบบว่า เหมือนเป็นสแตนเลสอะไรประมาณนี้เลยครับมันดูไม่ได้เป็นโครเมียมด้วยนะไม่ได้ดูเป็นโครเมียมเลยเป็นดูเหมือนเป็นลายสแตนเลสนะครับซึ่งมันสวยมากเป็นสีเงินลากยาวมามีไฟเลี้ยวด้านข้างครับเสา A ตรงนี้เป็นสีดำครับลากมาถึงตรงนี้สีดำหมดเลยเสา A ตรงนี้สีดำเงานะครับนี่ตรงนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับที่เปิดประตูนะครับเป็นแบบเก็บพับเรียบไปกับตัวรถนะครับถ้าเรากดปลดล็อกนะครับเขาก็จะเปิดออกมาแบบนี้ครับผมและที่สำคัญนะเบามากนะเปิดประตูโคตรง่ายเลยครับเนี่ยนิ้วชี้นิ้วเดียวนิ้วก้อยยังได้เลยมั้งเนี่ยเห็นไหม <laughs> โคตรง่ายเลยแล้วน้ำหนักประตูไม่หนักเลยนะครับถือว่าเบาเลยครับเปิดง่ายเด็กผู้ใหญ่คนแก่สามารถเปิดได้หมดเลยนะครับแล้วก็ประตูดูบานเริ่มเลยครับเอาง่ายวิสัยทัศน์ตรงนี้ครับสามารถทำให้เรามองวิวข้างๆได้แบบชัดเจนแล้วก็ไม่เวียนหัวเวลานั่งรถไปแน่นอนครับตกแต่งด้านล่างนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวนี้เลยตกแต่งเป็นสีบอลเงินเงินนิดนึงนะครับทำให้มันดูพรีเมียมเพิ่มขึ้นมาพร้อมกับขอบสีดำเงาแบบนี้ครับประตูหลังเหมือนกันครับเปิดง่ายเหมือนกันแล้วก็บานกระจกบานใหญ่เนี่ยเห็นไหมครับเวลาเรามองวิวด้านข้างได้แบบเต็มตานั่งอยู่แบบนี้มองวิวด้านข้างได้แบบสวยหรูมากครับมาดูการตกแต่งข้างหลังครับข้างบนมีแหลกหลังคาแบบนี้ให้มีอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดน่าสนใจก็คือความสวยของเขาครับอารมณ์เหมือนแบบเป็นเงินเป็นสีเงินเงินนะครับแล้วก็เป็นวัสดุเนี่ยเหมือนจะเป็นเหล็กด้วยเหมือนจะเป็นสแตนเลสด้วยนะครับดูสวยมากครับล้อหลังกับล้อหน้าเนี่ยขนาดไซส์เดียวกันครับเอาง่ายๆว่าถ้าใช้ไปสักพักหนึ่งจะสลับล้อก็สลับได้เลยครับพอมาถึงด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับเป็นท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะครับดีไซน์ด้านหลังไฟท้ายจะคล้ายๆกับไฟหน้าเลยนะครับโยงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มีเส้นตัดมาแบบนี้ด้วยครับมาถึงตรงนี้นะครับมีกล้องหลังมาให้มีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมด6จุดเหมือนกันครับตกแต่งคล้ายๆกับด้านหน้าตัดด้วยสีเทาเงินแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับเปิดออกมาปุ๊บนะครับรอเปิดขึ้นมาเห็นไหมครับทุกคนว่ารถสูงไหมคันใหญ่มากเลยนะครับตรงนี้ข้างหลังครับมีพื้นที่เยอะมากแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บของได้แบบหลายชั้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเก็บตรงนี้ได้ด้วยนะครับเอาของมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเราจะเก็บใส่ของใส่หมดทุกอย่างแล้วเราก็พับเก็บไว้มันก็จะเรียบเนียนนะครับทุกคนลองดูนี่ครับเวลาเราเก็บเรียบไหมครับ เก็บเรียบเลยนะครับตรงนี้สามารถที่จะเป็นพื้นที่ให้เราได้เก็บของหรือว่ามานั่งสังสรรค์กันได้นะครับโดยการเอาโต๊ะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็นั่งกินข้าวได้นะตรงนี้ใส่ของได้เยอะเลยครับใส่ของเพราะเป็นไปแคมปิ้งต่างๆได้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับจะมีหมุดตรงนี้ไว้ให้เราห้อยของได้นะครับน่าจะรับน้ำหนักได้เยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับเวลาเราติดเราสามารถติดเป็นล็อกได้หมดทุกล็อกเลยนะครับติดทุกล็อกได้หมดเลยหมุนแบบนี้เลยแล้วก็ห้อยของหรือว่าทำเป็นการดึงอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็สามารถเปิดนะครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งคือเป็นที่เก็บของอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเราก็จะมีตัวหัวชาร์จเป็นหัว V2L นะครับแถมไปกับรถไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับบางรุ่นก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับอันนี้มีกับรถมาเลยเราสามารถต่อไฟจากรถนะครับเอาไปใช้กับการแคมปิ้งไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆได้นะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ปะยางทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับครบหมดเลยผมจะพาทุกคนไปชมด้านในนะครับไปชมในฝั่งของคนขับแล้วกัน ในฝั่งของคนขับครับตัวเบาะของเขาเนี่ยครับจะเป็นเบาะ welcome seat ด้วยนะครับเวลาที่เราขึ้นรถมาเนี่ยเบาะเขาก็จะเลื่อนเข้าไปในตำแหน่งที่เราตั้งไว้ได้นะครับจังหวะที่เราเปิดประตูเห็นไหมครับเขาก็จะไหลออกแบบนี้ปิดเข้ามาเขาก็จะไหลเข้าไปเหมือนเดิมครับเข้ามาถึงปุ๊บเหยียบเบรกแล้วกด push start ได้เลยครับกด push start ปุ๊บเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการแอร์มากๆเพราะอยู่ข้างนอกอากาศร้อนมากนะครับรถไฟฟ้าข้อดีคือเราสามารถที่จะเปิดแอร์แล้วก็นอนเล่นในรถได้เลยครับหมดพลังงานไปแค่ชั่วโมงละ 1% เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ภายในครับมาดูดีไซน์ภายในว่าสวยกันไหมครับพวงมาลัยผมชอบนะครับเพราะว่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยที่จับได้หลายแบบหนึ่งคือจับวิธีนี้มีกริปตรงนี้ให้เราด้วยนะครับเพื่อแบบมือเราจะไม่หลุดลงมานี่คือจับวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 ก็จับแบบนี้ได้ครับวิธีที่ 3 จับตรงนี้ได้วิธีที่ 4 จับตรงนี้ได้มือเดียวได้แล้วก็วิธีที่ 5 จับแบบนี้ได้ครับเห็นไหมครับมันจับได้หลายแบบมากครับจะจับแบบไหนก็ได้เห็นไหมครับจับได้หมดเลยจับแบบนี้ก็ได้จับแบบนี้ก็ได้เท่ากับว่าพวงมาลัยเนี่ยมันมีหลายก้านให้เราได้จับมากครับเป็นดีไซน์หนึ่งที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับการขับรถได้หลาย ๆ รูปแบบแล้วก็เมื่อยแบบไหนก็เปลี่ยนท่าได้ง่ายนะครับจุดต่อมาครับคือหน้าจอเห็นไหมครับหน้าจอเป็นแบบยาวเป็นหน้าจอเดียวเลยนะครับปรับแอร์นะครับปรับแอร์เราแค่ปรับขึ้นปรับลงเห็นไหมครับแอร์อิสระซ้ายขวานะครับฝั่งนี้ปรับอุณหภูมิลดลงได้ฝั่งนี้ปรับอุณหภูมิลดลงได้เราแยกอิสระซ้ายขวาเลยในส่วนของแอร์นะครับปรับง่ายไม่ต้องเข้าไปปรับในหน้าจอให้ยุ่งยากนะครับปรับตรงที่ตรงนี้ได้เลยเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงลำโพงหมุนตรงนี้ได้เลยครับไปหมุนไปได้แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมง่ายไหมครับเพิ่มเสียงลดเสียงครับจะดับก็กดเข้าไปเลยจะเปิดก็เปิดขึ้นมากดแบบนี้ได้นะครับนี่คือความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งที่เหมาะกับคนที่ไม่ได้ชอบการที่จะไปปรับอะไรในหน้าจอทั้งหมดนั่นเองนะครับคือแบบอันนี้ผมว่าถูกใจแล้วก็ดีมากๆนะครับส่วนหน้าจออื่นๆนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้ต้องทำใจให้ได้ว่าตอนนี้ภาษาไทยยังไม่มานะครับจะเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับแล้วก็หน้าจอค่อนข้างที่จะลื่น smooth นะครับถือว่าทำได้ดีเลยเปอร์เซ็นต์แบตนะครับแจ้งมาเลยครับตอนนี้ได้ 44% ในการชาร์จมาครับระบบต่างๆเนี่ยดูว่าชาร์จได้อีกเท่าไหร่แบตเตอรี่ตัว 12 โวลต์มีกี่เปอร์เซ็นต์ดูตรงนี้ได้ตัวเลขของเกียร์ก็ดูตรงนี้ได้ครับอุณหภูมิภายนอกแบบเท่าไหร่ครับวิ่งได้อีกเท่าไหร่ก็คือดูตรงนี้ได้เลยและที่สำคัญนะมันเป็นรถ EV ที่สามารถใช้ Paddle Shift ได้เฮ้ยทำไมมันต้องใช้ Paddle Shift ทำไมมันต้องมีเกียร์ <laughs> ปกติเราจะเจอแค่เกียร์แบบเกียร์ D เกียร์ R เกียร์ N ใช่ไหมครับแต่นี่มี Paddle Shift มาให้เราเข้าเกียร์ด้วยนะแต่ผมยังไม่เคยลองนะเดี๋ยวผมต้องไปลองดูว่า Paddle Shift เนี่ยใช้งานจริงมันจะเป็นยังไงเพราะว่ายังไม่เคยเจอรถไฟฟ้าคันไหนที่มี Paddle Shift เลยนะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดขายของเขาได้เหมือนกันนะครับ Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับบังคับให้อยู่ในเลนมีครบมัลติมีเดียต่างๆมีครบนะครับดีไซน์เจ๋งแล้วก็ปรับเบาะนะครับปรับเบาะลมเย็นปรับเบาะเย็นเบาะร้อนนะครับสามารถปรับได้เลยครับได้หมดเลยนะโอ้โหเจ๋งมากเลยมีปรับระดับได้ด้วยเนี่ยมี Memory Seat ด้วยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมตำแหน่ง1ตำแหน่ง2เนี่ยกดแค่กดปุ๊บ Memory Seat ก็จะปรับมาตำแหน่งที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกได้ครับฝั่งนู้นได้แค่เบาะเย็นเบาะร้อนครับฝั่งนู้นได้แค่เบาะเย็นเบาะร้อนนะแต่ว่าอันนี้มี Memory Seat ของฝั่งคนขับด้วยทำไมมันสุดขนาดนี้วะเนี่ยแล้วคุณดูนะกล้องรอบคันเปิดมาได้เห็นไหมครับเฮ้ยเจ๋งนะครับหมุนรถได้ด้วยนะเนี่ยดูแล้วเนี่ยดูข้างหลังได้ดูข้างหน้าได้ดูรอบคันได้แล้วเราจะทำยังไงแล้วหมุน เฮ้ย 360 องศาที่แท้ทรูนะครับแล้วก็เวลาเลี้ยวครับก็จะมีตีเส้นเลี้ยวให้เราด้วยนะครับว่าพ้นไม่พ้นเฮ้ยมีระบบช่วยถอยจอดด้วยว่ะ auto brake hold นะครับระบบช่วยลงเขาขึ้นเขามีให้นะครับ wireless charger มีให้ครับใส่แก้วได้2ใบแล้วก็เป็นแบบเรียบความเรียบร้อยของเขาได้ด้วยนะครับนะถ้าเราใส่แก้วเราก็ดึงออกมาแล้วเราก็วางถ้าเราไม่ใส่แล้วเราก็วางเข้าไปแบบนี้ครับแล้วก็เอาไว้ใส่กุญแจใส่อะไรอย่างอื่นได้ครับพอร์ต USB นะครับมี Type C ให้นะครับไม่มี Type เป็น USB Type A นะ มี Type C อย่างเดียวครับ Power Outlet นะครับ มีให้ 1 จุดตรงนี้มาดูเบาะครับที่พักแขนตรงนี้ พักแขนแบบนี้ได้นะครับ เวลาถ้าเราจะไม่พักเราก็แบบนี้ได้เลยครับ เอาเด็ก เอาน้องๆมานั่งตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่าเรามีลูกใช่ไหมครับ เราลูกมานั่งข้างๆตรงนี้ได้ คุณพ่อขับคุณแม่นั่งข้างๆ แล้วก็เอาคุณลูกมาตรงกลางก็ได้ครับ หรือถ้าสมมุติว่าเราจอดฝั่งนี้แล้วมันไปชิดกับรถอีกคันหนึ่งมากจนเกินไปแล้วมันเปิดประตูลงไม่ได้ทำยังไงครับก้าวข้ามได้เลย สมมุติว่าอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเปิดไปอย่างนี้เราก้าวข้ามมาครับโคตรง่ายครับมาฝั่งนี้ได้แล้วครับแล้วก็ลงรถมาแบบนี้ได้เลยเฮ้ยโอ้โหเจ๋งมากเนี่ยครับเบาะไฟฟ้ามี2ฝั่งหมดเลยครับเอ้ยมีด้านหลังคนนั่งด้านข้างด้วยนะไม่ใช่มีแค่คนขับอย่างเดียวนะครับความเจ๋งอีกหนึ่งอย่างก็คืออยู่ที่เบาะหลังครับทุกคนมาดูเบาะหลังนี่คือสุดเหมือนกันครับนี่คือตำแหน่งที่นั่งได้โอเคแล้วครับทุกคนดู <laughs> เหลือเยอะไหมเหลือโคตรเยอะครับนั่งตรงนี้ถ้าร้อนๆก็เปิดแอร์ตรงนี้ได้ครับขยับแอร์ตรงนี้มาใส่ตัวเราเองได้เลยขยับแอร์มาเป่าเย็นๆและที่สำคัญไฮไลท์ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมเอาข้าวขึ้นมากินนั่งทำงานได้นะครับเอาคอมมาวางทำงานได้เลยครับเวลาเก็บก็เก็บแค่นี้ครับมันจะมีสักกี่คันนะที่มีแบบนี้ มันมีน้อยมากเลยครับนี่เห็นปะเปิดแอร์ตรงนี้นั่งเอาน้ำมาวางตรงนี้ได้เลยครับน้ำวางตรงนี้กินข้าวตรงนี้ง่ายไหมครับแล้วถ้ากินอิ่มแล้วอยากนอนทำไงกินอิ่มอยากนอนพับไว้พับเก็บปรับเบาะครับ1ระดับ2ระดับเห็นไหมเอนเลยทีนี้โอ้โหนอนแบบไขว่ห้างเลยอ่ะไปปุ๊บนอนไขว่ห้างหลับตาสบายๆครับกินอิ่มนอนหลับในรถหมดเลยครับนี่มันรถหรือบ้านนะเนี่ย <laughs> และที่สำคัญสมมติว่าน้ำเราซื้อมาแล้วครับมันยังไม่เย็นพอครับมานี่มาดูนี่เปิดตู้เย็นออกมานี่คือตู้เย็นนะครับตัวนี้เปิดเย็นเปิดอุ่นได้นะครับสมมติว่าเรามีของที่ต้องแช่เย็นนะครับให้เราเปิดเย็นไว้นะครับแล้วก็แช่ไว้แต่ถ้าเราซื้อก๋วยเตี๋ยวมาล่ะก๋วยเตี๋ยวถุงอ่ะก็เปิดร้อนครับเปิดร้อนแล้วก็ใส่ในนี้มันก็จะเก็บความร้อนไว้ครับในนี้อยากกินร้อนๆก็ได้กินอยากกินเย็นๆก็ได้กินกินเสร็จปุ๊บนอนหลับบนรถได้เลยปรับเบาะได้หลายหลายระดับครับ เห็นไหมสุดไหมครับโคตรสุดนะโอ้มันจะมีรถสักกี่คันวะที่จะทำได้ขนาดนี้ครับแล้วถ้าจะพับเบาะนอนล่ะอยากนอนหรือว่าอยากนั่งแบบแคมปิ้งกันหลายๆคนทำไงครับพับเบาะมาเลย พับเบาะราบมาเลยพับเบาะราบไปครับ นี่ยังไงต่อทีนี้อยากนอนใช่ไหมได้สิมา เราสามารถที่จะนอนดูดาวได้ครับเห็นไหมครับว่ากระจกด้านบนก็เอาไว้ดูดาวดูอะไรอย่างนี้ได้ครับสว่างคาตาอะไรก็ได้นะครับนอนเปิดซันรูฟแบบนี้ได้เลยครับนอนได้จริงไหมดูขาครับนอนเป็นตัวอย่างเลยหัว อีกเยอะครับขาก็อีกเยอะเลยครับเห็นไหมครับ นี่คือคนที่สูง170นะครับในการมานอนให้ทุกคนชมกันถ้าเด็กๆล่ะทำยังไงสบายครับนั่งเล่นกันหนึ่งคนนั่งตรงนี้คนหนึ่งนั่งตรงนี้อีก2คนนั่งฝั่งนั้นครับนั่งจริงๆถ้าเด็กๆเล่นด้วยกันครับสามารถเอากิจกรรมเล่นเกมเล่นอะไรครับมาเล่นบนรถได้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ขับรถไปยาวๆได้เลยครับและมากไปกว่านั้นนะครับก็คือถ้าน้องๆหนูๆนะครับเด็กๆที่บ้านนะครับอยากทำการบ้านหรืออยากนั่งกินข้าวด้วยกันหลายๆคนทำอย่างนี้ครับเปิดนี่ขึ้นมา ไงยังไง ตรงนี้นะครับก็เป็นที่นั่งกินข้าวได้ทำการบ้านได้นั่งอยู่ในรถในห้องแอร์เย็นๆฉ่ำๆทำการบ้านเห็นไหมครับมันจะมีรถสักกี่คันที่อเนกประสงค์ขนาดนี้ครับแล้วก็ใส่ใจอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ขนาดนี้ครับถ้าไม่อยากใช้ก็เก็บเห็นไหมครับไม่อยากใช้ก็เก็บอยากใช้มาก็มาปุ๊บเอาแท็บเล็ตนะครับเอามานั่งทำตรงนี้ได้แล้วถ้าแท็บเล็ตแบตใกล้จะหมดทำไงก็เอาแท็บเล็ตขึ้นมาวางใช่ไหมครับแล้วก็เสียบแบตตรงนี้ครับจะเก็บไว้อย่างนี้เราก็แค่เปิดตรงนี้มาแล้วก็เอาปลั๊กเข้ามาเสียบนะครับเสียบมาปุ๊บก็มาเสียบชาร์จ หรือจะเป็นเอาคอมมาตั้งปุ๊บคอมแบตมันมีจำนวนจำกัดใช่ไหมครับเราคอมมาตั้งแล้วเราก็เสียบแบตตรงนี้แล้วก็นั่งทำงานไปเลยครับอย่างพวกเราเนี่ยสามารถตัดคลิปได้เป็นคลิปเป็นวันเลยครับนั่งอยู่ในรถเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆทำงานในรถได้ไหมทำได้ครับมันจะหารถได้สักกี่คันที่ทำได้ขนาดนี้ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรถคันนี้ความอเนกประสงค์ที่ผมนำมาเสนอให้ทุกคนได้ชมกันนะครับมาดูในส่วนของโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นของรุ่นนี้นะตั้งแต่รุ่น Light รุ่น Air นะครับไปจนถึง Earth Long Range นะครับเราจะมีส่วนลดให้ทั้งหมดถึง 100,000 บาทเลยนะครับ 100,000 บาทเลยนะทุกคนจากราคาเต็มของเขานะครับลดมาเลย 100,000 บาทเท่ากับว่าถ้าเป็นตัวเริ่มต้น 1,299,000 บาทจะเหลือเพียงแค่ 1,199,000 บาทเท่านั้นเองรถที่ออปชั่นขนาดนี้คันใหญ่ขนาดนี้ครับกับราคาแค่1,100,000 กว่าบาทคุณหาได้จากไหนครับและเป็นรถเกาหลีด้วยครับออปชั่นสเปคต่างๆไว้ใจได้แน่นอนนะครับระยะทางก็วิ่งได้ไกลด้วยนะแต่ถ้าเป็นรุ่น Exclusive นะครับรุ่นท็อปเลยนะครับมีส่วนลดให้ทั้งหมด 30,000 บาทครับแล้วก็รับประกันตัวรถยังไงรับประกันตัวรถนะครับถ้าเป็นรับประกันตัวรถ warranty รถรับประกันให้ทั้งหมด7ปีนะครับแล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ให้ทั้งหมด8ปีเหมือนกันโอ้โหรับประกัน7ปีรับประกันแบต8ปีมีประกันภัยชั้น1แถมให้นะครับแล้วก็มีตัว V หัว VTL แถมให้ Home Charger แถมให้ทุกอย่างมีครบจบหมดเลยกับรถคันนี้นะครับยังไงก็ห้ามพลาดนะครับหากสนใจรุ่นนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับโทรมาที่เบอร์เอกส่วนตัวได้นะครับเบอร์ 0824782963 หรือ ID Line ก็ได้ครับ AKE63945 สามารถ add ไลน์ทักเข้ามาได้ครับอยากดูรถจริงเดี๋ยวเอกถ่ายรูปรถให้ถ่ายเรื่องสเปคย่อยไปให้แล้วก็รายละเอียดต่างๆของการดาวน์ผ่อนส่งไปให้ได้ครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปเราด้วยนะครับยังไงก็มาเจอรถจริงได้ที่งานนะครับขอบคุณครับ